รายละเอียดสรรพคุณและก็ประโยชน์ของตัวยาแต่ละชนิดที่อยู่ในตัวยาแก้โรคชรา6ตัวนะคะ จะมีนิทานเล่าแยกมาเป็นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะคะ เรื่องที่1นะคะ เล่าเป็นบทกลอนอ่านเป็นบทกลอนนะคะ เพราะว่าครูบาอาจารย์ที่แต่งไว้เนี่ยใช้ภาษาสวยงามมาก เริ่มว่านิทานหนึ่งนั้นเวลากลางวันมีผู้ป่วยไป ให้ปวดในท้องลำบากเหลือใจจนเสโทไหลซึมทั่วกายา เสโทก็คือเหงื่อไหลทั่วตัวเลยค่ะ อาหารเบื่อเหม็นไม่อยากข้าวปลาจนเส้นเกษา ลุร่วงหลุดมากมาย ไม่กินข้าวไม่หิวข้าวเลยผอม หรือว่าสุขภาพย่ำแย่จนกระทั่งผมร่วงค่ะ ถึงเวลาเที่ยงปวดท้องไม่สบาย เดือนวันทั้งหลายล่วงไปมากมูล ปวดท้องแล้วก็นานหลายวันหลายเดือน ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ กินยานาเนกโรคนั้นไม่สูญเจริญเพิ่มพูนร่างกายผอมไป ผอมมากเลย กินยามามากมายแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นเลย โรคก็ยังอยู่ มีผู้หนึ่งมาทำยาไว้ให้ ทิ้งถ่อนพริกไทยเนี่ยค่ะ สรรพคุณที่แยกออกมาก็จะมีในนิทานเรื่องนี้ก็จะมีทิ้งถ่อนกับพริกไทยนะคะ ทำผงกลืนกิน กินสัก3วัน โรคลมกองนั้นเสื่อมคลายหายสิ้น ท้องไส้หายปวด อาหารทวีกิน ลมร้ายหายสิ้นไม่เป็นต่อไป คือสรรพคุณของทิ้งถ่อนกับพริกไทยในนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นแก้ลม แล้วก็อาการที่ปวดในท้องก็หาย ทีนี้ก็อาหารก็คือกินได้ หายจากโรคนั้นเลยค่ะ